ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 แล้วก็วันเลือกตั้งสาธุขอให้หวยขอให้ถูกหวยนะครับ <laughs> เริ่มต้นมกราผ่านมาก็ไม่ได้อะไรเป็นการเป็นงานอ่ะเรามาเริ่มเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักกันใหม่ไปดูรถอีกหนึ่งรุ่นเดี๋ยวพี่ต่ายจะเอามาโชว์ด้านหน้าด้วย โอ้โหเป็นออโต้ด้วย ให้ดูว่าเป็นออโต้รุ่นไหนเดี๋ยวจะไปเฉลยหน้าจอ8นิ้ว อันนี้ขออนุญาตไม่คาดเข็มขัดนะไปใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะเอาไปโชว์ด้านหน้าด้วย สายนิดนึงเมื่อกี้โมทำคลิปสั้นละครชีวิต <laughs> แล้วมันมีต้นมะม่วงฝั่งนู้นเว้ยเดี๋ยวถ่ายให้ดู ดอกกำลังงามอยู่ฝั่งฮีโน่แต่มันยื่นมาฝั่งเราอะใครไม่รู้ไปเอาน้ำฉีด ปกติดอกมะม่วงเขาอย่าเพิ่งฉีดไงงั้นเดี๋ยวมันร่วง ปุ๊บ โอเคตรงครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่พี่ต่ายมีความชื่นชอบเป็นอย่างมากเพราะว่าโอ้ยดูภายนอกเนี่ยมันสวยหรูดูคลีนดูสะอาดแล้วก็น่าใช้อ่ะจริงๆนะครับ ยกสูงก็สวยอีกแบบหนึ่งแต่แบบนี้พี่ต่ายก็ว่าสวยอีกแบบหนึ่งและที่สำคัญมันเป็นเกียร์อัตโนมัติเว้ยสีขาวไซบีเรียนแบบนี้นะครับล้อแม็กคุณได้จากโรงงานไปเลยล้อ16นิ้วนะครับดูสวยๆแล้วก็ยางบริดจสโตนนะแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยก็ไม่ได้ดูแพงอะไรเพียงแค่ 888,000 บาทนะครับ888โอ้โหเป็นเลขมงคลนะครับเป็นเลข infinity เลขไม่มีตีกลับนะครับความเจริญรุ่งเรืองจะม้วนอยู่กับตัวคุณตลอดไปอ่ะ ระบบความปลอดภัยเอาภายนอกก่อนแล้วกันนะครับด้านข้างของตัวถังเนี่ยบันไดข้างไม่มีมาให้สัญลักษณ์ของตัว Cab 4นะครับมีมาให้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมือเปิดประตูนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเติมดีเซลได้หมดเลยนะครับตั้งแต่ B0 ยัน B20 และตัวนี้เป็นเครื่องยูโร 5 แล้วเหมือนมีใครเปิดประตูรถนะครับพี่ไก่มาแล้วหรือเปล่านะ 888,000 บาทนะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับจะได้ดีไซน์ไฟหน้าที่มีความโฉบเฉี่ยวเหมือนตาเหี่ยวเลยนะบางคนบอกโอ้ยเป็นตัวตาเหี่ยวในปี 2024-25 นะครับแต่มันก็ดูสวยจริงๆนะครับกระจังหน้าสีบรอนซ์นะครับมาพร้อมกับแผงรังผึ้งด้านหน้าใหม่นะครับให้การระบายอากาศได้ดีขึ้นฝากระโปรงก็ใหม่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ เมื่อวานมีลูกค้ามาดูรถถามว่า ไฟขาวๆว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยไฟขาวๆกับไฟส้มๆเนี่ยอันเหลืองๆเนี่ยอันเดียวกันนะครับเขาใช้ชุดเดียวกันทั้งหมดเลยแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยมันจะสว่างมันจะ สาดหน้าสองหน้าไหมเหมือนไฟซีนอนแต่ก่อนนะครับซีนอนเขาก็ปรับได้เหมือนกันนะตัวนี้ก็ปรับได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไปบรรทุกเนี้ยคุณก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยมันจะไปสาดไปส่องหน้าคนอื่นเขาจะด่าเพราะล้อแม้เอาไม่สามารถปรับระดับได้ระบบความปลอดภัยพี่ต่ายชอบมากๆถึงเขาจะเป็นตัวเตี้ยนะครับแต่โอ้โห ABS เนี่ยมีให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับแต่เจ้าตัวเนี้ยมันเสริมมา ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ช่วยให้เราควบคุมทิศทางนะครับของตัวรถได้ง่ายขึ้นทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุนั่นเอง เป็นตัวช่วยรถนะ <laughs> อย่าพูดง่ายๆอย่าห้าวอย่าห้าวนะครับขับรถปฏิบัติตามกฎ ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน มีมาให้เลยตัวนี้นะครับ วงเลี้ยวแคบมากที่พี่ต่ายดูสเปคไม่ผิด 5.6 เมตรเท่านั้นเอง เอ้ย 6.1 เมตรนะตัวนี้ ถ้าตัวยกสูง 6 ตัวนี้ 6 เมตรไหม ตัวนี้ 6 เมตร ตัวสูงเนี่ย 6.1 เมตร ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูให้อีกทีหนึ่งการสะเทือนด้านหน้าจะเหมือนรถเก๋งนะครับ เป็นคอยสปริงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแหนบแหนบตัวเตี้ยจะวางไว้ใต้เพลานะครับ เดี๋ยวไปต่ายไปให้ดู เอาตัวไหนก่อน นี่ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะ นี่บางคนยังไม่เคยเห็นเจ้าตัวเตี้ยไง สามแผ่นตัวไม่ว่าเป็น4ประตูไม่ว่าตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ จะใช้แหนบเพียงแค่ 3 แผ่นทั้งหมดเลย ยางใหม่ เส้นสียางยังอยู่ครบเลย แล้วก็ดิสเบรกด้านหน้าด้านหลังดรัมเบรกเชสซีขนาดใหญ่ โอ้ยและที่สำคัญนะครับ นั่งได้เหมือนรถเก๋งแต่ว่าบรรทุกได้เหมือนรถปิกอัพกึ่งๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถแบบคันเดียวใช้กันทั้งบ้านนะครับ นี่เลย แนะนำ4ประตูตัวนี้ตอบโจทย์บันไดข้าง ไม่มีมากันชนท้ายมีไหมกันชนท้ายคุณจะเลือกก็ได้นะ คุณจะเลือกถอดหรือเลือกใส่ก็ได้นะครับ ดูสวยดูคลีนเหมือนกันนะครับ ใส่ก็ดูหล่อถอดก็ดูเท่เผื่อใครไปใส่แม็กจัดทรง สัญลักษณ์ของ 2.2 Max Force มีมาให้ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ถูกรางวัลที่1เถอะนะจะเอาเองคันนี้มา แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ ภายในของตัวเกรด L เนี่ยจะเป็นวัสดุทำด้วยผ้าพรีเมียมทั้งหมดนะครับ ก็ ถามเรื่องความเหลือง ถามเรื่องความกว้างของตัวถังและความกว้างของภายในเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเจ้าพวกตัวยกสูงสักเท่าไหร่หรอกนะครับ ตัวนี้แคบกว่าแหละ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ ประตูเปิดได้กว้างสุดๆ มีตัวล็อกเด็กให้นะครับ ไม่ให้เด็กเปิดประตูจากภายในเล่น บุนุ่มด้วยผ้าเกรดพรีเมียมมีมาให้ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าจะเป็นสีดำด้านนั่นเอง แล้วก็ถึงจะเป็นภายในห้องโดยสารนะครับ ที่เป็นตัวเตี้ยแต่ตอนที่2เนี่ย บอกเลย กว้างมากๆแล้ววัสดุที่ใช้ทำบอเนี่ยโอ้โหมีลวดลายที่มีความสปอร์ตนะครับน่านั่งตัวชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้ แล้วก็แถมที่เอาไว้เอามือให้จกเล่นด้วยเนี่ย <laughs> เอามือแหย่เล่นก็ได้นะว่างๆเนี่ยใส่ของใส่นามบัตรนะครับใส่ได้เลยแล้วก็อีซูซุของเราให้นะครับช่องเสียบเอกสารมาให้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับเบาะนั่งด้านหน้า2ตัวมีหมดที่แขวนกระเป๋านะครับรับน้ำหนักสูงสุดได้4กิโลแล้วก็ผ้าบุหลังคาตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับนี่สะอาดมากๆหมอนรองศีรษะมีมาให้ทั้ง3ตำแหน่งเข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ทั้ง 3.3 ที่นั่งเช่นเดียวกัน โอ้ยน่านั่งมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้าง ตัวนี้จะเป็นเครื่องยูโร 5 แล้วนะนี่สังเกตดูเขาจะมีตัวพ่นเขม่าด้วยนะครับปิดออกตัวทางลื่นแล้วก็ตัวนี้ถ้ารถดับที่ไฟแดงบ่อยๆนะครับไม่อยากให้มันดับก็สตาร์ทเสร็จแล้วกดตัวนี้เลยแต่ต้องกดทุกครั้งเอ๊ะมีมาทำไมนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทไม่มี Immobilizer มาให้ เบ้าแอร์นะครับจะเป็นสีดำด้านคิ้วจะเป็นสีบรอนซ์เงินพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็นยูริเทนนั่นเอง เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ multifunction หน้าจอตัวนี้จะเป็นจอมาตรฐานนะ4นิ้วแต่ว่าข้อมูลงานขับขี่เนี่ยเขาบอกได้ชัดเจนเช่นเดียวกัน ปิดก่อน ตัวกล้องนะครับไม่ใช่ตัวเนี้ยตัวหน้าจอกลาง8นิ้วนะครับจะมีกล้องมองหลังแล้วก็มันพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถดูองศาการเอียงของพวงมาลัยได้ด้วยนะครับทำให้เราไม่หลงพวงมาลัยนั่นเองเวลาที่เราจอดรถ มุมเอียงนะครับมุมไต่เนี่ยก็มีให้โอ้ยครบมากๆกล้องมองหลังมีให้เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวเกียร์เฮ้ยพูดอะไรก็ตื่นเต้นทุกทีตัวเกียร์ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ8 speed นะครับนี่จุดขายเลยบอกเลยว่าขับสนุกมากเกียร์8 speed นะต้องมาลองขับต้องมาลองขับนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะได้เบาะคู่หน้าที่มีความสปอร์ตแล้วก็มีความลงตัวปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวเบาะเองเนี่ยเขามีการออกแบบให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่อยู่แล้วแหละนะครับทุกเพศทุกวัยทุกขนาดทุกไซส์แล้วก็ตัว ไซส์มาตรฐานที่ขับรถได้นะ <laughs> แล้วก็ตัวพวงมาลัยยังปรับได้มากถึง4ทิศทางนะครับมันจึงทำให้คันนี้ขับง่ายขับสบายนะครับอยากได้เลยถูกรางวัลที่1นะครับ60ล้านเอาแน่นอนคันนี้นะครับถูก6ล้านก็ไม่เอาแล้ว6ล้านเอาไม่ได้เอาใช้อะไรได้ <laughs> ให้อยู่จนเอาให้อยู่จน ตุยก็พอละ6ล้านเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเทอร์โบของเขาเทอร์โบแปรผันนะควบคุมการทำงานด้วยคีบของเทอร์โบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัว ฝาครอบเนี่ยจะเป็นสีดำตัวนี้นะครับ163แรงม้าที่ 3,500 รอบแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่400 นิวตันเมตรที่ 1,800 ที่ 1,600 รอบถึง 2,400 รอบนั่นเอง ไปจำสับสนกับตัว 1.9 ไง 1.9 มันเป็น 1,800 เนาะ 1,800 ถึง 2,600 ตัวนี้ 1,600 สตาร์ทเท่าที่ 3,000 เอา <laughs> ไม่มีอะไรแล้วอ่ะโอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนราคาเดี๋ยวไว้ตายเอาขึ้นให้เด้อไปแล้วสวัสดีครับ